โอ้ตักว่ให้ไอ้ใบนำป้ะไอ่คอตักไอขี่รถจะนั่นไปไลยป้ะเนอันนี้คนเด็กน้อยเอ่อเอาเอาไปละไปฝนก็จะไปตักอยืนนำห่วยไปทางพุ่นได้เกือบเป็ดว่าเกียมก็งานแต่ชาใหม้มาอยาโอ้อันนี้เป็นผักหญ้าที่พ่นได้อันนี้คืออาหารพื้นบ้านเนาะเออตามตามเบิ้งนี่ผ่านการใช้งานหลายปีได้นี่นะ สบายดีทุกคนอีกคันนึงนะตอนนี้คมอยู่ที่มหมูหม่บ้านวังเกาะเมืองตะเอยได้หมู่บ้านแห่งนี้จะอยู่ติดกับธรรมศาสตร์ที่อุดมสมบูรณ์โอ,โอ,โอ้ทุกคนอันนี้เป็นน้ำที่ชาวบ้านมีเขาหาปูหาปลาแลวก็มาตักเอาได้คุชาวบานเขานะแลวก็อยู่ขามเบื้องที่อีกก็มหนี่ได้นี่โอ้สวยจริงเลยว้าสูงได้ นี่วิวทิวทัศน์นี่งามทุกคนเลยแต่ว่าหมู่บ้านของขราเจ้าคมสิพาเลาะผาสมแม่นยูลุมได้นะเดี๋ยวเข้าไปน้ากันเลยนะจะไปเบิงวิถีชีวิตชาวบ้านเขานะเขาจะอยู่ลุมคนได้ทุกคนนี่หมู่บ้านของกระเจ้าอยู่ในนี่แหละนะมันหลบกับแก็บอยู่นี่แล้วเขามาตามติดวิถีชีวิตชาวบ้านเขาแล้วเขามาเบิงนะเดี๋ยวสิเขาไปในเดี๋ยวทางนี่เขาลงไลเขาหาทางลงก่อนนี่ เดี๋นี้แม่บดเปล่อนเขาโอ้โหบรรยากาศเมื่อนี้ก็ถือว่าฝนสิตกน้อยนึงกับกับสียั่งยั่งโบตกขนาดที่ว่าแห้งเลยคือฝนสิตกตกแน่จังหน่อยเขาไปทางนี้ต้องระมัดระวังรถข่วงนี่ได้โอ้ Say song xong xào này, chứ Lê kỳ lột lê Ơ, khỉ đó. Ủa, sao. Hoo <laughs> <Ủa>, sao của Me hao. Me hao. sao là. Bé mê Me mê Bé hao. sao, hao. Bé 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 hao. Đi hao. Bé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  Hả? Bé hao. Bé hao. Trời <laughs> là vô Hai ai phải nằm bà Đưa ai chỉ phải năm, đây, ba. chị phải nằm đưa Đây bà Để cho chị xưa nha Đi ai chị ai chị ọc Đi ai chị ọc soi Đây bà Ai chị xưa xoay Tụi có hai ai phải nằm bà <laughs> Ai chị kì lốt cho năn bay Ai chị phải bưng với nhắn của chị Cho chị xử nha Oh! กะตานึงไหมบ่สไอท่ามก้อนไปเจ้าชีไปซื้ออย่างงไปซื้อฮะไปซื้อรถเลยได้แล้วสองเช้นี่ขิดยือเนาะเอ้าถามบ่ตอบนี่รถมันบ่ติดมันอยากให้ไปเจ้าตอบก่อนเดี๋ยวไปเจ้าสีมาหนิวะเจ้าชีมาหนิวะชักหน่อย โออาวออาครับไปไเดี๋ยวไอสีนํแล้วคืนไหนมาเลอะเยไปก่อนเกันไปก่อนสบายดีเบยพี่เกี้วข้าว่ามันนี่หมดเลยปเป็ดพนทุกคนนี่แหละพนอยู่แบบ ชีวิตท,ที่พ่อเพียงเนาะทางนี้ก็มีส่วนกล้วยพันเต็มเลยโอ้เห็นยังไงสิเลียงปลาบอ้โอ้ฝนสิเลียงปลาเนาะแต่ว่ายังม่ทันได้แล้วเนาะเห็นใดฝนตกเลยโอ้เหิืนครัวบุนยังม่ท่านใ้ออมแอมอไม่ไผ่เนาะย่านว่าฝนตกเลยก็เลยม่ท่านในไปนะฟืนเผ่นเก็บแบบดังเดิมโอ้โหหลายเลย เอ้าอันนี้เฮือนครัวเนาะหรือว่าอันนี้เป็นสร้างเฮือนครัวไม่บ่เนี่ยโอ้ช่องขอบครัว,โอ,อรวโอ้อันนี้เฮือนเฮื่อนไงเฮือนทับแขกนะเอ้าเอาถือว่าขอบครัว,รวออ้เพิ่นกะยังเกาะเกี่ยวข้าวเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าค่อยจะอ,อ่อนเป็ดเพิ่นเด้ทุกคนนี่แหละอยู่เขตชนทบทนี่เข้าชที่เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยได้สีย่างเหลาะไปผุนโอ้คนยังอยู่เพราะว่าเนื่องจากว่าฝนตกเนาะเออ คนตกบางคนกับไปอาไปเวียดแต่ว่าบางคนอะไรไปเวียดนะคนตกนเลยยุดพรเลยเอาประมาณนี้เลยเอาก็สิยญางไปเลยโอ้ดูปลาเปื่อยอุ๊กแล้วตัวนี้เลย <c oughs> เดือดเผินอีกอันนี้ครอบครัวที่หนึ่งอยู่นี่ได้นะก็สิยญางไปทางนี้ก่อนขอเบิงวิธีชีวิตโอ้บานเพิ่นก็คือวา่าแหละ มาก็หนาปลูกต้นไม้ย right. <laughs> ี่ย <laughs> ังน่ะสบายดีเห็ดยังอยู่เห็ดกินเบิ้งขึ้นเบิ้งได้บ้างโย่คนกำลังเห็ดกินเลยนี่มาตามทิศวิถีชีวิตชาวบ้านเขานี่เอาไปเป็นยังได้เบิ้งชื่อๆได้เนาะอ่า่นเห็ดกินเลยเหาขึ้นไปหอดเฮือนเพิ่นเลยนะทุกคนน่ะได้ยังละของกินจ่าบัง อ๋อจ่าบังไปบกักโอ้แจ่วบงังไปบักแจ่วน้องไม้โอ้โหค <c oughs> ลิปแฉบนี่เอาเอาเอาต้มอีแยัง้ไรงฮันตุ่มหมบัวหมกบัวโอ้ต้มออบ,บักบัวเอา <c oughs> เอาเอา <c oughs> เอาเอาเอานี่กลับมาตะกี่ยวเข้าบ่บุ๊มบานลูกมันเออพ่ลูกมันเน <c oughs> พิ่นซุปกอกในนี่คือกอกสุนเพากระตู้อเลย แต่ว่าเกาะเพิ่นกระสีน้อยๆแน่จากน้อยนะกระสีบนยาวสีบนใหญ่สบายดีสบายดีนี่เห็นบอกทุกคนอันนี้คือเกาะสุนเพาตะโอยมันกระสีแตกต่างกับสุนเพากระตูแน่เอาเรียนวิธีชีวิตชาวบ้านอันนี้ผาเข้าเนาะผาข้าตามตามเบิ้งนี้ผ่านการใส่งานหลายปีได้นี่นะโอ้นองมาตะแพงอันนี้เออมีตะแพง โยยเอาๆๆๆคือว่าชาวบ้านเข้ากับมักเลี้ยงน้องมาเลยโยตะแพงแห้ทุกคนยาพักผ่อนอ้าวก็เลยพักผ่อนเอาสิย่างไปก่อนโอ้อาๆๆลงได้นี่เอาขึ้นฮอดเฮือนเพิ่นนะทุกคนบางบางครัวที่ขึ้นได้แต่บางครอัวเฮาก็ขึ้นบ่ได้ก็บ่ได้นะนี่คือคันใดเพิ่นเฮ็ดสูงๆในนี่ได้เพิ่นได้ขึ้นเฮือนเพิ่น อันนี้คือวิธีชีวิตเปลี่ยนคนแดบนะรายการเพิ่ง็สิมีห้องนอกห้องน้ำใส่เป็นที่เรียบร้อยสะดวกสบายแล้วเออสบายดีสบายดียดอ้าโอ้ยเป็ดเนี่มักลิ่มน้ำแบบนี้ได้โถโน้ำอยู่กลางเดินคนได้ เราตรงขอยๆเดินระมัดระวังในการไปเอาเอาโอ้โพอโดีเพิ่นกำลังน่าจะอยู่ขบหน้าขบตาหมดอยู่เฮือนนะเพิ่นไม่ได้ไปใช้เพราะว่าเนื่องจากว่าฝนตกเลยเออเอาเอาออึ๊บทางมันก็สิเปื้อนแน่จากน้อยเลย สบายดีเบอร์ได้ไปเกี่ยวเขาว,วะเมือนี้นะเบอร์ได้ไปเกี่ยวเขาว,วะอู้ปปปปอันนี้คือเขือเ่อนเขื่อนพระเจ้าตวาัสดอโอ้รถไถมีสองคันพบนโอ้ตัวนี้นะ่าจะเป็นคันเก่าแล้วอันนี้คันใหม่เขื่นมนีรถไถสองคันเลยอะ อย่างไปหลอดกองตะรางเฮือนประมาณน,นี้ได้เขาเห็นเฮือนชุงชุงกก็เฮาสมัติหลอดกองตะรางเฮือนอันนั้นคือวิถีไทยเขามีห้องน้ำใสเลยอ้โอ้ยเฮือนของชาวบ้านกับประมาณน,นี้ได้ทุกคนเลยอือบ่บคือว่าแล้ว บางคนกกษีนี่แน่จังหน่อยบางคนเกษีอยู่แบบพอเพียงพอเพียงนะเออแต่ว่าบนบ้านกาเจ้าตัางอยู่เป็นทงเพียงเลยอันนี้คือสุดยอดของหมบานแห่งนี้แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ๆต้นไม้สุงๆแล้วก็เฮ็ดให้พื้นที่แล้วก็เย็นสมชื้นเลยนะเออ <laughs> ประมาณนี้เอาเอาสวนของชอาวบ้านเพื่อน สบายดีสบายดีโอ้เป็นได้ลูกหลานไปเกี่ยวข้าวมด้งปะโอลูกหลานเพิ่นไปได้ไปเกี่ยวข้าวเนาะเกี่ยวข้าวมั้งเลยปะย่างปะย่างโอโบ้ความมหายข้าวให้เข้าหน้ายังเกี่ยวไปที่เรียบร้อยว่าเก็บเกี่ยวยังย่งเนาะโอปูย่างโอปู้มดผู้ยั่างเขาเชิงกิ่ อโอ้โหได้ได้จักซ้อมแล้วปีนี้เหรอเขนก็บบกบ่บ่ได้ชำน้ำมินต้ชกเรียวโอ้เขาบงงามเขาบงงามเนาะเนาะมันพนยานอ๋อคือว่าละเขตอานาตะโอยเขตสมวยนี่เขา,า,ามันเปียงามบนไดทุกคนเลยนะเพื่อทงเนาะถ้าสังเกตเฮือนของกระเจ้าเป็นเฮือนที่แบบตั้งชุ่มๆไงอือ แล้วก็สะดวกสบายเวลายามแรงๆกับสีนั่งพักพรกองตะลางเฮือนเลยเฮ้มันเย็นแน่แต่ว่าตอนนี้นี่บรรยากาศก็คือว่าแหละเย็นได้อ้าวขอบใจเด้อขอบใจเด้ <c oughs> อน,นี่ <c oughs> นก็เป็ดไก่เพิ่นเรียงอันนี้คือบรรยากาศหมู่มาบ้านกันคมมักบ้านนี่ก็คือมีธรรมชาติที่ว่าอ่าต้นไม้ใหญ่ต้นไม้สูงได้ บางบ้านกา็ตัดเป็นที่เรียบร้อยเนาะแต่ว่าบ้านนี้บางใหญ่แลวก็เออต้นใหม่มันใหญ่แต่ว่าบ้านกัจเจ้ากันน้อยๆอย่างไรแต่ว่าทงเพียงดีดียังมีพื้นที่จะปลูกเขื่อนเรือหวาเห็ดผักอ่าหน้ายังปลูกได้เลยจะเป็นบ้านที่ว่าเก้าแก่ก็ว่าได้เาสังเกตจากจาก,จากต้นมะขามแลวก็ต้นมะพร้าวเป็นต้นที่สูงๆูงเลนะ,นะโอ้โห โอ้ส да. ุดยอดอา๋อเลาะไปก่อนเลาะไปก่อนไปหอดพุ่นเจอว่าบ้านเขานี่มีห้องน้ำห้องน้ำน่าจะทุบลังคาเฮือนเลอสบายดีพอเท่าโอ้แปลงคอกบ่คอกเป็ดอ๋ออีหม่าป่าช้าเนี่ยดอกคอกเป็ดอีหม่าเกากลางงานเป็ดคือกันเออคอกเป็ดคือกันเนาะ อ๋อเป็ดหลาดเป็ดซะเออนี่มันกำลังแปลงเนาะเลี้ยงไลยโตป่ะเพาะไลยโตไหมไล่สิบตัวโอ้สิบตัวคนคนสี่ขันเอาคันเอาเนาะคือเ่าให้ลูกล้านเฮ็ดคือว่าให้เฉพาะเท่าเฮ็ดฮะลูกล้านตายเสียแล้วเป็นไรเอาเลยอยู่จากคนสะอยู่น้ำกันอยู่นี่เกาคนเกาคนอ๋อลูกชายลูกหญิงชาบลูกชาย ຊ່ອງລູກຊາຍຊ່ອງອ່າລູກຍິງໃສ່ລູກແລ້ັແຄຫ້ລູກພຮັຍັລມຍັຍັງຄາຮາເຈົຈົຍຈົຢລ້ເຈົ້າຈົອຍັງານນຕລູກຊານີ້ບຢແນ แม่จะเอากับพ่อยโอ้ยังชองเท่ายังช่องเดาโอ้ตอนว่ายังแต่ชองเท่าเอาลูกสาวกับบุยูเอาลูกลูกไผ่ยังลูกไผ่ยังแต่ว่าลูกชายบุญยูแล้วแต่ว่าลูกสาวเขาเลยไปเอาพัวแล้วส่องคนตายตายแล้วลูกเท่าก็ตายลูกชายก็ตายโอ้ยังแต่ลูกไผ่แล้วก็บลานลูกลานนั่งอ๋อยังลูกไผ่กับลาน แล้วก็เลยพอเท่าก็ต้องเฮ็ดผู้เดียวว่บมาหนิเฮ็ดเลยเออดูม่ได้เนาะแม่นแล้วแม่ละเปร็ดเลี้ยงไก่เออพันนี่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เฮ็ดคอกเป็ดคอกไก่ได้โอ้หมู่บ้านเฮานี่จะเป็นหมู่บ้านที่ว่าตั้งทําอิดเลยว่าอยู่ในนี่หรือว่าแต่ก่อนที่จะอยู่ในบ่พอแต่บิดเดวูนี้ออ๋เพราะว่าลูกยางแล้วก็สังเกตว่าต้นมะพร้าวใหญ่ๆสูงมะพร้าวมาหันลงไเป็นพันใหญ่พุ่นเลย โอเอาไม่ต้องเช่าโก้โอ้เธอว่าผู้ที่มีมะพร้าวลายๆนี่เขาย้ายไปอยู่ข้างในแล้วอยู่อยู่นละลายเลย40บาเลยโอ้40บาครอบครัวใหญยเลยมัน40บาครอบครั่วโอ้ถูกที่อยู่นั่งใหญ่อยู่นี่อย่างเปรี้ยวโค้นนี่เอาตังเลยเฮือนใหญ่อะไรอ๋อตังก่อนผลมาตั้งเฮือนปะเดี่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮือนที่ว่าอ่าสมบูรณ์ท่าวอนมีเต้น บอกว่าอยู่นี่คักแล้วที่ดินมันกระเพียงในพื้นที่ครับผู้เพียงยังกันอะไรย่างมาบ่ม้วนเลยบ่ม้วนง่ายหมดโอ้ยไกลๆนี่เออน้มเนี่ยไกลเออน้ามไกลๆนี่เขาย้ายกบไม่ได้ไกลๆไปยู่นี่หกชิบหกชิเมตรโอ้หเมตรว่าเขาใส่เป็นไฟฟ้าบ่ไฟยังไฟฟ้าเนาะมีไฟฟ้าเลยนี่อ๋อรับรัดตอบชนองเลยพอดีเลยตอปอ่อทอยเจ้าบุ๋มี คนอยู่นะเออเอออ่าตอนง่ายไฟฟ้าเออมีไฟฟ้ากินลอยบ้นนี้ช่องชาติบางคนไม่ไม่เลยอยู่นี่โอ้เขามากลับมาอยู่นี่ขึ้นจมวนหนึ่งด้ยจะไปไปเฮียนวะล่ะเล่ยปอเฮียนออ๋ออ๋าทำอะไ้ไปเฮียนบ่บ่หนิเฮ้ยใช่เหี้ยนใจใช่จมวันดุงไหมติ มาเฮือนเพิ่นอยู่พุ่นนะเฮือนเล็กน้อยเอามาเสียหยางเลาะก่อนโอ้ยบุบานนี่สุดยอดอะไรวอนนี่นะคอยมักที่ว่ามันเ,ย,นเนย็นสบายเขาเบิ่งในกล้องนี่กับหูแล้วเนาะว่าอากาศมีอากาศเยน็นอยู่นี่นะเบิ่งหญ้าก็ยังเขียวๆอยู่ต้นไม้ใหญ่อยู่แต่ว่ายามแรงกับโบเป็นหยางเลยสีบอ่อบห่อนเลย เอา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 นี่ฟืนเพิ่นเก็บนี่ปุ๊บไายลายเลยฟืนนแน่นเออเพิ่นสีปะปะติโตใส่ได้ลายปีได้โอหงานเพินน่นสบายดีโอ้หลานนอนเนาะต้องเบาเบา,บาเนาะหลานเพิ่นนอนได้ทุกคนเอ๊ะอยู่นี่เขายัางใส่แบบโคกมองกันนี่เลยโคกตำเขา ถือว่าเขายังใส่แบบวิธีดังเดิมมเลยเนาะเออเขายังใส่โคกตั้เข่าเอาเอาเอาอย่างหลับไปก่อนโอ้เจ้าบีเนาะเจ้าบีไปว่าหลานนอนดีไหมพอเท่าสบายดีปะดีเดิเดินเดินเขาต้องเบาค่อยๆเนาะหลานี่ตื่น โอ้วิทยทาย,ยังก็เป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าบ้านบ้านเฮานี่ากับเจ้าปะเราเข้าอยู่ในเลยนะใดเลยบ่ใดทล้ำบ่ใดพิษยัยงให้อเนียเจ้าวะน,นี่นะออลาน,ลานอาจานเนาะอ๋อเป็ดเพ่นปะกรือลายแท้นี่ลายโต้แท้โอ้อันนี้เป็นผักหญ้าที่พันได อันนี้คืออาหารพื้นบ้านเนาะเออนี่มีหัวสีไข่มีอย่างไรอย่างเพื่อนจะเห็ดกินแรงเลยทุกคนโอ้โหเป็นพักที่ว่าคมมากินเลยนี่เอาสุดยอดเลยนะอันนี้คือขังในเพื่อนเนาะไหมเนาะนะแล้วก็มีอีกน้องๆคนๆคนี้สองคนคน้องๆคนกี่อายแน่จากน่อยชีวิตกรวบาชีถ่ายตามทิดวิถีชีวิตน้องนุ่งเขาสองคนเลยงามงามผู้สาวสองคน ผู้สาวงามในหมู่บ้านนี่เลยพี่คมคมย่างเลาะไปแล้วมากกับเห็นผู้สาวช่งคนนี่งามงามสาวชนเผ่าแต่โอ้ยแต่ว่าเพิ่นอายไล่ไอยกล้องแหละเอ้าเมื่อนาเมื่อไนเพิ่นบอกไอ้ไม่จึงตามติดวิถีชีวิตให้ทุกคนได้ครับส้มนะเออเอ้าขอขอบคอกขอบใจหลา่เอาสีเลาะเลาะหมู่บ้านเขากอนไปพราะว่าบรรยากาศมันฉีมืดเลยฝนตกแน่ทุกคนเลยนะประมาณนี้เลย บายบายบวลาโอ้บายบายน้อยบ้ยนายเออหูความแท้นี่เออาเด็กเเพลนนี่หาสียางเลาะบึงเถื่อนเพลินกวนถิมงงานเพลนวายอากกินมะขามบาาบายบายลาอ้อทุกหอมหอบใน บานกะเจ้านี่สุดยอดเลยนี่ก็ประมาณนี้ได้ทุกคนได้นะเขาใส่เป็นจานดาวเทียมโอ้เป็นโต้งน,าน้าไหนี่เอา พอได้ลาา้างพักล้างหญ้าไลยนี่น,น้ำนีของน,น้ำวิตไทวิตที่เรียบร้อยแล้วบานเพิ่นไลยเห็น,นยังยอยู่โอ้เพิ่นเกือเป็ดโอ้ยเป็ดไก่พิ่น่กระไรเนาะไก่เพิ่น,นเพิ่นเ,พนเลี้ยงไวอยังไงจะเองสุดยอดเนาะเออ Phần sẽ áo hầm vào cửa Cửa bếp Cửa bếp là chiêm công an Ở xa mày ấy mà dạ Chiêm công an Chiêm công an Mên vào một chồng Cái này à Chiêm pết Chiêm Ờ chiêm bếp Cái này à Cửa pết bếp đầm đầm đây Sụt đỏ thêm Phần đang tắm khâu về chi thi đang đơn này. ชาไม่มากะลีอ่อ๋อเด็กนอนพันรับประชานพันกะลีไปปะ่ไ่แบบมูลี่กุ้วยลี่กุ้วยอ๋อลี่กุ้วยแบบอ่ามูเป็ดยังแหละเป็ดไก่ประมาณนี้เป็ดไก่เพ <c oughs> ี่น้องงามเลยเกศสนบ,บทนะ เกือแบบธรรมชาติเลยสบายดีเต็มมากจอยเดี๋ยวชีชอตเดี๋ยวตะพงเดี๋ยวตะพงแปลว่ามาแต่เห็ดมัน่นอาอสอาเบานอาอาเอาอาเอาเอาออาา คือคมเวาและบางคนก็นมีบางคนก็นธรรมดาสุดยอดตุ๊กมมอยังไปยึดด่านังตุ๊มมาอยังยึดติติสโอ้ไปตักไก่ได้เนาะนี่เขาทีใสเป็นเด็กนน้อยไปตัก,อ,ก,ก,อ,กอันนี่เออมากกว่าแม่ไงเนาะอันนี้ เด็กน่อยเอาเอาไปละไปคนก็จะไปตักอย่นนำห่วยไปทางุ่นใดนีหูความแท้เด็กน่อยเขตชนบทอ้าวทุกคนนะต้องขอขอบอกขอบใจทุกคนในหลายที่ได้ฮับส้มวิถีชีวิตในหมู่บ้านแห่งนี้ได้เออจะเป็นส้นเผาของเต่าโอ้อยเลยเออปากเวากับเข้าใจแน่จักหน่อยกับคมเผากระโดเขาก็ได้เห็นหมู่บ้านเข้าสีอยู่แบบดังเดิมอยู่แบบสงบสุขเลยเบ็เรียบง่ายและเขาก็จะเห็นว่า สว้า,า,วานเพิินกัสมีวิทไทยเรียงเป็ดเรียงไก่อชีเพ่นและกระเห็ดมันตน้นนะโอ้โห و, ยามนี้เป็นยามที่ว่าเก็บเกี่ยวได้เอาตองขอบอกขอบใจทุกคนที่ได้ให้กำลังใจโคมเผากะโดในการตามทิศวิถีชีวิตชนเผานะเรืยอว่าวิถีชีวิตเขตชนบทบอนทางไก่จากท้องลีกนะเอาให้ทุกคนนั่นอยู่ดีมีแหงเด้อฝากติดตามตอนต่อไปแล้วก็เบิ่งบานต่อไปห้าสิบแปดบานใดแน่นะเอา